สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ระบบ Automate Income นะครับ เรามาเรียนรู้วิธีการในการสมัคร Clickbank กันนะครับ ว่าแพลตฟอร์มที่อันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับเราสามารถเข้าไปทำเงินเป็น US ดอลลาร์ได้ไงนะครับในการโปรโมทสินค้าและบริการต่างๆนะครับที่อยู่ใน Clickbank นะครับแล้วก็ Product หลากหลายเลยนะครับที่เป็น Digital Product นะครับ Clickbank ได้จ่ายเงินไปแล้วนะครับอยู่ที่ 6.2 พันล้าน US ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มี Active Affiliate นะครับประมาณ100,000 plus นะครับในการที่จะ ทำตัวระบบ Affiliate นะครับเกี่ยวกับ Product ที่อยู่ใน Clickbank นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่า ในการที่จะสร้าง Account ใน Clickbank นะครับ ทำให้เกิดผลลัพธ์นะครับ เม็ดเงินนะครับออกมาผ่านระบบคอมมิชชั่นตัวนี้นะครับ ทำยังไงนะครับอันนี้ก็คือภาพตัวรายละเอียดหน้าเว็บไซต์ของ Clickbank นะครับเข้าไปที่ clickbank.com นะครับ clickbank.com นะครับมากกว่า 190 ประเทศทั่วโลกนะครับเข้ามาจอยกับ Clickbank ในการที่ โปรโมทสินค้าและบริการต่างๆนะครับแล้วก็หลาย คน target ไปที่สหรัฐอเมริกาครับในการที่ทำให้เกิดการขายเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ เวลาผ่านไปแล้ว 25 ปีนะครับสำหรับ Clickbank นะครับก็ค่อนข้างที่จะ มีความเสถียรและมั่นคงระดับหนึ่งแล้วนะครับเอาละเดี๋ยวโค้ชจะเริ่มขั้นตอนในการที่จะเข้าไป Register นะครับทำตาม step นี้นะครับสำหรับท่านใหม่ที่ต้องการสร้าง Account กับ Clickbank นะครับไม่ยากนะครับค่อนข้างที่จะ ไม่ ซับซ้อนนะมากในการที่จะสร้าง Account นะครับเข้าไปที่ Login นะครับ Login ด้านนี้นะครับ พอกด Login แล้วนะครับหน้าของเว็บไซต์นะครับก็จะส่งมาที่หน้านี้นะครับคราวนี้เรากดที่ create an account here นะครับด้านล่างล่างสุดขวามือนะครับ กด create account here นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในการที่จะ sign up นะครับ is 100% free to join นะครับ 100%นะครับ ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะกรอกรายละเอียดได้เลยนะครับโค้ชก็กรอกรายละเอียดตรงนี้เป็นประเทศไทยนะครับ Thailand นะครับ first name นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ last name ตัวศัพท์นะครับ ใส่ตัว plus 66 ด้วยครับ โอเค โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาที่ email address นะครับ คราวนี้ก็มาถึง password นะครับ ตัวระบบตั้งค่าให้เราใส่ค่า password เข้าไปนะครับค่อนข้างรัดกุมโดยที่เราต้องใส่2 character นะครับคือตัวอักษรธรรมดานะครับ ใส่เข้าไปมีรวมอยู่ด้วยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวอักษรที่เป็นตัวใหญ่นะครับตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ2ตัวอักษรนะครับ แล้วก็มีตัวเลขสัก 2 ตัวนะครับ special character นะครับ ตัวสัญลักษณ์ตัวอย่างด้านหลังนะครับ ให้ปนอยู่ด้วย2 character นะครับ password นะครับไม่ควรเกิน 32 character นะครับ password could not contain space ห้ามเว้นวรรคนะครับ ก็ใส่รายละเอียดตามนี้นะครับ ไม่งั้นระบบจะ ไม่สามารถที่จะ active ขึ้นมาได้นะครับ ก็ใส่ตาม step นี้นะครับ เอาละโค้ชได้ใส่ password นะครับ ครบตามข้อกำหนดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ลงมาที่ตัว Continue Term and Condition ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ต้องกดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ อ่านรายละเอียดนะครับ ภาพรวมคร่าวๆนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้เป็นตัวกดรายละเอียดนะครับ contract นะครับกับ client นะครับแล้วก็กลับมาตรงนี้นะครับ I have read เรียบร้อยนะครับ จะติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ create account นะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้อง learn more about accelerator นะครับ ให้กด no thanks นะครับ เอาละ account ของเรานะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ มาถึงตรงจุดนี้ให้กด download subscription list and accept นะครับ accept ข้อมูลนะครับ โค้ชก็จะได้ Account ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ Account ใหม่เลยนะครับ ในการที่จะเปิด Clickbank นะครับ ส่วน Affiliate Marketplace นะครับ ก็อยู่ตรงจุดนี้นะครับ คราวนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ให้เรา complete my profile ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ สร้างรายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็กรอกนะครับรายละเอียดใส่เข้าไปตรงนี้ที่เขาถามข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับก็จะมี name นะครับ last name birthday นะครับ ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ กดที่ individual นะครับ กดที่ individual นะครับ อันนี้เราก็ใส่นะครับตัวรายละเอียดจังหวัดเข้าไปนะครับ ที่เราอยู่นะครับ กรุงเทพมหานครตรงนี้นะครับ กรุงเทพมหานครกรุงเทพนะครับ Bangkok นะครับก็ใช้ชื่อกรุงเทพมหานครนะครับ city ที่เราอยู่นะครับ Zip code นะครับ รหัสไปรษณีย์ครับ โอเคนะครับเช็ครายละเอียดอีกครั้งครับ มีช่องไหนที่ยังไม่กดไม่ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ลองดูนะครับ กด save นะครับ เอาละตอนนี้โปรไฟล์อัปเดตแล้วนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลนะครับ ปรากฏเยอะมากขึ้นนะครับ complete มากยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้เราก็จะกดไปที่ Account นิดหนึ่งนะครับ Account Manage Nickname นะครับตรงนี้ Create Nickname นะครับ รหัสตัว Nickname ตรงนี้สำคัญนิดนึงครับ เป็นตัวที่จะเชื่อมต่อเข้าไปที่ตัว Affiliate Link นะครับ เพราะฉะนั้น Account Type ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวกำหนดนะครับ ตรงนี้เราจะเป็นตัว Promote Product นะครับ เป็น Affiliate นะครับ ส่วน Nickname เราก็ใส่รหัสไปได้เลยนะครับ จะเห็นว่าคำแนะนำนะครับจะเป็น 5-10 character นะครับ ก็มีตัวอักษรนะครับไม่มีเว้นวรรคนะครับ แล้วก็อาจจะใส่ตัวเลขนะครับตัวอักษรปนกันนะครับ ประมาณ 5-10 character ครับ เอาละครับโค้ชใส่รายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับมากด sign up นะครับ เอาละนี่คือการตั้งค่า nickname แล้วนะครับ รหัสจะรับ nickname ตัวนี้นะครับ เพื่อไปเชื่อมต่อกับตัว affiliate link นะครับ คราวนี้เราก็มี Account เรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ Affiliate Marketplace นะครับได้เลยนะครับ ระบบจะเชื่อมต่อเข้าสู่ตัว Marketplace นะครับของตัว Clickbank นะครับ เอาละตอนนี้เราอยู่หน้า Affiliate Marketplace แล้วนะครับ ภายใต้ชื่อของเราเองนะครับ เอาละเราสามารถที่จะเข้าไปดู product ต่างๆนะครับได้เลยนะครับ สมมติเขาจะโปรโมตตัว product นี้ก็กดโปรโมทนะครับคราวนี้เขาจะขึ้นตัว affiliate nickname ขึ้นมานะครับ จาก nickname เมื่อกี้ที่เราตั้งค่านะครับ เอาละหลังจากนั้นนะครับ เราก็link type ก็คือ hop link นะครับ กด create hop link ขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าจะมีตัว affiliate link ด้านล่างเลยก็ copy link ตัวนี้ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะโปรโมตตัว product ของ Clickbank สำหรับสินค้าตัวนี้ได้แล้วนะครับ หากมีใครมากดลิงก์ตัวนี้เราก็จะได้เม็ดเงิน 134.63 US ดอลลาร์ ตรงนี้เป็นค่า average conversion นะครับ หากมีการเกิดการซื้อขึ้นนะครับ โดยผ่านลิงก์ของเรานะครับ ดังนั้นตัวหน้าของตัว Marketplace นะครับ จะมีองค์ประกอบของ Affiliate Page นะครับอยู่ร่วมอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวชื่อ Product อะไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูหน้าตัว landing page ของเขานะครับ เป็น sale page หน้าแรกของ Product ตัวนี้ นี่คือ Product ตัวนี้นะครับ เป็นหน้าตัว sale page ของเขานะครับ ในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะไปที่ Affiliate Page นะครับของเขาได้เช่นกันนะครับ Affiliate Page ตัวนี้นะครับมันคือตัวเพจที่เราสามารถเข้าไปนะครับ Get Start Now เนี่ยนะครับเข้าไปเอาตัวรูปนะครับรายละเอียดข้อความต่างๆนะครับที่สำคัญของ Product นี้ในการที่จะโปรโมทได้นะครับ จะเห็นว่าข้อความด้านล่างตัวนี้นะครับ Product ตัวนี้นะครับสามารถมีตัวการขาย Upsell Flow ได้อีกนะครับหมายถึงว่าเขาสามารถที่จะ offer สินค้าที่มีราคาสูงขึ้นได้นะครับ แล้วก็มีตัว Product ตัวอื่นอีกนะครับ แล้วก็เป็น Physical Product นะครับ one time หมายถึงว่าซื้อครั้งเดียวนะครับแล้วก็มี recurring ด้วยนะครับ แล้วก็ Affiliate Tool นะครับ Mobile Friendly นะครับนี่ก็จะเป็นตัวบอก Option นะครับ จะสังเกตว่าตัวที่ 2 นะครับมีรายละเอียดในลักษณะคล้ายๆกันก็คือจะเป็นตัว Upsell Flow นะครับ One Time Affiliate นะครับเป็นข้อมูลนะครับในการที่จะเราตัดสินใจดูรายละเอียดนะครับ คราวนี้ตัวซอสด้านบนนะครับก็จะเห็นภาพตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราจะ sort จาก high to low นะครับ rank high to low หมายถึงที่ rank ที่ขายได้ดีนะครับ top offer นะครับ แล้วก็ low to high นะครับ average conversion high to low หมายถึงว่าตัวที่โอ้ให้กำไรconversion สูงเลยนะครับตัวนี้ได้ถึง 1,700 นะครับ นั่นก็คือมีการขายครั้งหนึ่งได้ 1,700 เหรียญเลยนะครับ แล้วก็ตัว initial conversion นะครับ initial conversion ตรงนี้ก็แสดงข้อมูลอย่างจาก high to low นะครับ เป็นการ convert นะครับจาก 864 นะครับ initial ครั้งแรก แล้วก็มีการ upsell ต่อนะครับ ก็ แสดงได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ตัว recurring นะครับก็คือทุกเดือนเนี่ยมีการ มีคอมมิชชั่นนะครับ ข้อมูลวิ่งเข้ามานะครับ ก็แสดงผลได้เช่นกันนะครับ เหมือน Elite Traffic Pro อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นลักษณะ recurring นะครับวิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็มีรายละเอียดนะครับ Simple Traffic นะครับ พวกนี้มันจะเป็นตัว Digital Product ที่วิ่งเข้ามานะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะดูตรงนี้ได้นะครับ คราวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Gravity นะครับ Gravity High to Low นี้เป็นตัวบ่งบอกว่า เอ๊ตัว Product ตัวนี้นะครับ เหมือน Gravity 632 นะครับ แสดงโอ้มีการ offer แล้วก็ขายได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น Product พวกนี้ทำเงินนะครับ แล้วก็ขายได้เยอะนะครับ ก็ไล่ลงมาจาก High to Low นะครับ เราก็จะรู้ไอเดียนะครับในการที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของ Product ใน Clickbank ครับ และนี่ก็คือรายละเอียดนะครับ ภาพรวมทั้งหมดในการที่จะสร้างเขาขึ้นมานะครับอย่างง่ายนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเข้าไปโปรโมทเอา Affiliate Link ได้เลยนะครับครับผมโค้ชต้นนะครับหากใครต้องการศึกษาข้อมูลนะครับ ลึกเข้าไปนะครับใน Clickbank แล้วก็ Affiliate ที่เชื่อมต่อเป็น เงิน US ดอลลาร์ของต่างประเทศนะครับ เข้าไปที่ Line @pitakai พิมพ์คำว่า Quantum นะครับโค้ชจะมี กลยุทธ์วิธีการนะครับในการที่จะสร้างระบบลำเลียงเข้ามานะครับทำให้เกิดเม็ดเงินแบบอัตโนมัติขึ้นมานะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะทำให้เกิดการไหล flow ของเม็ดเงินนะครับบริหารจัดการได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ผ่านตัวแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับ และก็ ทุกอย่างมีตัวขั้นตอนในการที่จะ set up ระบบ แล้วก็มีระบบ sales process นะครับ flow system เข้ามาว่าจะทำยังไงให้มันเกิดการไหลแบบอัตโนมัติ โดยใช้ระบบ AI เข้าช่วยครับครับ ต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับขอทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆ แล้วก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ